วันนี้ก็แดดดีฝนไม่ตก ก็เลยจะพาเข้าไปเลาะดูหน่อไม้ พาเข้าไปดู ไม่ได้เข้าไปหาหน่อไม้นะ ไปดูหน่อไม้ ว่าหน่อไม้ออกดีด้วย นี่ไปกับน้องสาวเหมือนเดิม ไปกับน้องสาวเหมือนเดิม
อะไรนี่
นี่ก็หน่อหนึ่งละ ดู พามาดูเฉยๆ ไม่ได้พามาตัด อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ เราอนุรักษ์ไว้ แต่คนอื่นมาเห็น เขาอาจจะไม่อนุรักษ์แบบเราก็ได้ ก่อนที่ว่าจะมีคนมาเอาเราก็มาพากันไปชมก่อน นี่ก็หนึ่งหน่อ นี่ก็หน่อกำลังแกงเลย หน่อขนาดนี้กำลังแกง หน่อใหญ่นะไม่ใช่หน่อน้อยๆ เท่าขาคนเนี่ยขาหน้าแข้งเนี่ยตัวนี้สูงแล้ว สูงนี่บางคนเขาก็เอาไปนะ เอาไปทำเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองเนี่ย อันนี้กำลังแกงเลย ส่วนมากเขาว่าแถวนี้เป็นหน่อไม้หก หน่อไม้หกก็หวาน ไปแกงจืดใส่หมูสามชั้น ใส่กระดูกโครงซี่โครงหมู ซี่โครงไก่หรือไก่ก็ได้ อร่อย อันนี้มันสูงแล้วก็เรียกหน่อไม้บิน มันบินแล้ว แต่ถ้าคนจะเอาก็เอาได้ บินก็เอาได้ แต่เราไม่เอาเราพามาดูเฉยๆนี่ก็บินแล้วนี่ก็เรียกหน่อไม้สูงแล้ว เอาไปทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองก็เอามาแกงใส่ไก่ก็อร่อยดี แกงใส่ไก่ หน่อไม้ดอง หรือมายำมันก็ได้ แล้วแต่เมนูหลากหลายเมนูหน่อไม้ นี่ก็อันนี้กำลังแกง พอแกงอยู่กำลังพอแกงดูไปเรื่อยๆนะ ให้ภาพบรรยายเอาเลยแล้วกันพอจะบรรยายยังไงก็มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้ถ่ายแต่ให้หน่อไม้อย่างเดียววันนี้ เป็นที่ เคยเข้ามา2 ครั้งแล้ว ไม่เจอหน่อไม้สักครั้ง นี่เป็นครั้งที่3ครั้งแรกมาตอนฝนตกปล่อยๆก็ไม่เจออะไร ห่างกันเป็นเดือนอยู่เป็นเดือน ห่างกันเป็นเดือน ครั้งที่2ก็มาไม่เจอเจอแต่เห็ดเบียร์ ไม่ขึ้น มันขึ้นอยู่ครั้งที่2มานี่ก็เห็นมีรอย ชาวบ้านเขามาปลอกเปลือกทิ้งไว้อยู่ อันนี้ครั้งที่3ต้องใจชาวบ้านเขา ชนแถวนี้เขามาเอาจนเบื่อแล้ว อีกอย่าง เอาแล้วเอากลับยาก ไกลหนักแล้วก็หยุดบนที่สูง หน่อไม้มันจะอยู่ในเหวในหลุบลงไป เอาแล้วจะเอาขึ้นลำบาก แล้วจะมีแต่หน่อใหญ่ๆนี่ก็หน่อสูง เห็นแล้วก็นึก อยากกินแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนาง แกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางใส่เห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูใส่เห็ดก็อร่อยนะ แกงหน่อไม้ หน่อไม้ ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้ประเภทนี้ก็จะแกงจืด อร่อย ให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆแล้วกัน น้องตุ่นน้องก็ไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ ขาดไม่ได้เลยเข้าป่า โอ้เนี่ย กำลังหน้าแกง กำลังคืบกว่าคืบครึ่งหนึ่ง คืบหนึ่งนี่ คืบหนึ่งไม่เกินศอก ไม่เกินศอกนี่กำลังแกงเลยหวานหวานอ่อนๆนี่ อย่างนี้ ไม่หานะแต่เขาว่าเอ้าคือไม่เอากลับ ไม่เราไม่เอาเราเป็น นักอนุรักษ์เรามาถ่ายคลิป ให้ คนดูเฉยๆ เราไม่เอากลับ เราไม่เอาเราเป็นสายอนุรักษ์ แต่ก็ไม่ว่าถ้าใครจะมาเอา ถ้าใครเห็นแล้วอยากมาเอาก็มาเอาเด้อ อยู่แม่กำปองเนี่ยอยู่แม่กำปอง อันนี้ก็ พอแกงได้อยู่ถึงจะสูงมากแล้วก็เอาปลายเอาทางปลายแกงเอาทางกกแข็งๆสักหน่อยเอาไปทำเป็นหน่อไม้ส้มก็เรียกหน่อไม้ส้มนั่นเอง ถ้าเป็นทางเหนือก็เรียกหน่อส้ม หน่อไม้ส้ม ทางอีสานก็เรียกหน่อไม้ส้มหน่อไม้กือหน่อไม้ดองคนไทยก็เรียกหน่อไม้ดองเอาไปทำหน่อไม้ดองถ้าเป็นหน่อไม้ดองแล้วเก็บไว้กินได้หลายได้ไม่ใช่ได้หลายได้นานจนถึงมันจะออกใหม่อีกทีนู่นเก็บได้เป็นปีนู่นนะหน่อไม้ดองแล้วแต่สูตรใครจะดองแบบไหนทางเหนือทางใต้อีสานออกตกสูตรกระดองเกลือนี่แหละจะใช้เกลือแบบไหนดองกันเท่านั้นเองแต่ก็คล้ายๆกันดองแล้วมากินเลยก็ได้มารับประทานเลยก็ได้นะไม่ต้องแกงเอามายำมาซอยทำเครื่องปรุงใส่หน่อไม้ดองก็กินได้เลยดูไปเรื่อยๆก็คงจะขอแค่นี้แล้วกันแล้วก็ให้ภาพบรรยายเอาแล้วเนาะเอาก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยไม่จนไม่ทุกข์ขอให้มีเงินมีทองสวัสดีครับ